โอ้ เดี๋ยวเช้าเช้าถอดแว่นดีกว่า ถอดแว่นดีกว่าเนอะถอดแว่นดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ ช่างมันนะครับ ช่างมันจาก ร้านมิวกแม็กทอยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเพิ่งตื่น6 โมงนิดๆเกือบ7 โมง ตื่นเช้านะครับ เพื่อที่จะมาเคลียร์โดรนนะครับ ของแต่ละคนนะครับ ที่เรารออยู่ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกิน 15 ลำแล้วอยู่ในร้านนะ ผมพยายามเขียนนะครับ ว่าลำไหนเข้ามาวันที่เท่าไหร่เป็นที่เท่าไหร่นะอย่าเพิ่งรีบนะครับ อย่าเพิ่งรีบช้าๆไปด้วยกันใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยไล่เคลียร์ออกให้นะครับ ได้เล่นแน่นอนเชื่อผม วันนี้ พอดีเมื่อคืนมีคำถาม แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็มีโทรเข้ามาถามว่า ปัญหาเกี่ยวกับแอปนะครับ ก็คือ ภาษา เอาวันนี้เอาภาษาก่อนนะ ภาษาในแอปมันเป็นภาษาจีน จะเปลี่ยนยังไงนะครับ โทรคุยกันก็อยู่สักพักหนึ่ง ก็จบไปแล้วคนหนึ่ง แล้วก็มีโทรเข้ามาอีก <laughs> มีโทรเข้ามาอีก ก็จบไปอีกคน ผมก็เลยถ้าอย่างนั้น ผมว่าปัญหาตรงนี้น่าจะเยอะ น่าจะเจอกันหลายคน ฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับ มาบอกวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ ของแอปเจ้าตัว Hfun fly นะครับ ที่ใช้กับโดรน 8811 Pro แล้วก็ตัว SG906 Pro นะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนภาษาให้ดูนะ แนะนำวิธีเปลี่ยนนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่ง เชฟ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่แอปของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัว Hfun fly ตัวนี้ถูกไหมฮะ ปึ๊บคลิกเข้าไป อันนี้ผมเข้าไปนะปึ๊บ เนี่ยมันก็ขึ้นหน้าหลักอย่างนี้ถูกไหมฮะขึ้นหน้าหลักอย่างนี้นะพอขึ้นหน้าหลักนี้เราก็ไปดูคำว่า Personal Center เราก็ไปดูคำว่า Personal Center นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเล็กๆ ที่มีรูปคนนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะ มองเห็นนะ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไป ปึ๊บนี่ตรงนี้มันก็ขึ้นไอคอนขึ้นมานะครับไอคอนพวกนี้มันก็จะสามารถเซตค่าได้นะครับ พอขึ้นไอคอนตรงนี้เราไม่ต้องไปไหนไกลนะ เพราะว่าพวกนี้มันสามารถเซตค่าได้หมดเลย เราไปที่ข้อแรกเลยนะครับ ตรง setting นะครับฟันเฟืองเนี่ยครับปึ๊บเข้าไปอันนี้ผมมองไม่เห็นนะ เนี่ย ตรงนี้เราคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะไล่มาทีละอันนี้เอาแค่ข้อแรกนะแค่เปลี่ยนภาษานะครับ ให้มาแล้วเราก็มาคลิกตรงที่ general setting นะครับหรือข้อความที่ เป็นคำสั่งที่ บรรทัดที่4นะดูมือผมนะบรรทัดที่4คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรง บรรทัดที่2นะครับบรรทัดที่2ตรงนี้ ปุ๊บ มาคลิกตรง auto นะครับ เนี่ยมันก็มีภาษาให้เราอยู่ข้างๆนะครับให้เราเลือกคำว่าภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาที่2นะครับ เนี่ย มันก็จะ reset ตัวเอง แล้วก็จะ มาเปลี่ยนภาษาให้ก็จะประมาณนี้วิธีทำนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอแล้วก็ ทำเป็นคลิปให้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็ไม่น่ามีอะไรนี่คือวิธีเปลี่ยนภาษานะครับง่ายๆนะครับ เปลี่ยนภาษานี่คือเราเปลี่ยนก่อนนะไม่ใช่เราไปต่อกระโดนแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนเสร็จแล้วค่อยไปต่อกระโดนนะครับเพราะถ้าสมมติว่าเราต่อกระโดนแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้นะเพราะว่าไอ้เจ้าตัว Wi-Fi ของโดรนอ่ะมันไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับแล้วมันก็จะล็อกค่าอยู่มันไม่สามารถให้เราสั่งการได้นะครับ มันจะต้องเราต้องออกจากโดรนซะก่อนนะครับเพราะการที่เราไปต่อกับโดรนเรียบร้อยแล้วจะมาเปลี่ยนค่าเนี่ยไอ้ setting พวกเนี้ยบางทีมันจะไม่ยอม นะครับมันจะไม่ยอมให้เซต เราจะต้องออกมาแล้วมาเซตหน้าจอข้างนอกก่อนแล้วค่อยไปต่อกระโดนนะครับก็จะประมาณนี้ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมทำคลิปไว้ให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ